เขาคิดที่จะ take action อย่างไรมาที่คุณหรือไม่ ลองมาอัปเดตพลังงานของใครคนนั้นกันนะคะ ในสภาวะที่นิ่งเงียบกันไป ช่วงนี้เขามีการคิดในเรื่องของการอยากจะ take action อะไรหรือไม่ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าเขาคิดจะ take action อย่างไรมาที่คุณ ดูเหมือนว่าตัวเขานะคะ จะยังไม่ลืมคุณ และในสถานการณ์ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปแล้วอ่ะ เขาก็ยังคงคิดในเรื่องของการที่อยากจะติดต่อกลับเข้ามา ในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญ ไพ่หนึ่งถ้วย และไพ่เก้าเหรียญน่ะ เชื่อว่าคนคนนี้นะคะกำลังพยายามที่จะหาช่องทางหรือหาโอกาส แล้วก็จังหวะเหมาะๆที่จะทักเข้ามา แต่ว่าการทักเข้ามานะคะ มันก็อาจจะเป็นในลักษณะที่เหมือนเข้ามาพูดคุยนะ ถามไถ่ทุกสุข หรือบางทีก็มีการเข้ามาพูดในลักษณะที่แบบอาจจะเหมือนขอกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม แต่สิ่งที่เห็นอ่ะมันยังไม่ใช่การกลับมาในลักษณะที่ว่ามาขอคบเป็นแฟน นะคะ เป็นลักษณะอาจจะเข้ามาพูดคุย เป็นคนคุยมากกว่า เพราะว่าไพ่เก้าเหรียญน่ะที่เห็นน่ะรู้สึกว่าเขาก็ยังแฮปปี้ เขาก็ยังมีความสุขกับการเป็นโสดอยู่ นะคะ แล้วก็ในตอนนี้ด้วยความที่เหมือนเขารู้สึกว่า ความรักอะถ้าเกิดว่าเขาผูกมัดหรือชัดเจนกับใครในตอนนี้ เขาจะขาดความอิสระ นะคะ เขาจะขาดความอิสระที่แบบว่าอยากจะคุยก็คุย อยากจะมาก็มา อยากจะหายก็หายนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตรงกับคำถามของคุณในตอนนี้ก็คือ เขาจะ take action อย่างไร เขาจะมีการติดต่อมาหาคุณ แต่การติดต่อกลับมาก็จะเป็นในลักษณะที่อาจจะมาคุยแบบเพื่อนหรือคนคุยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วอ่ะ มันถูกคอกันอ่ะ มันเข้ากันได้ดีอ่ะ ก็อาจจะไปอยู่ในจุดที่ว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ของการทำความรู้จักกัน นะคะ มันจะเป็นในลักษณะของหนึ่งถ้วยอ่ะ ความรักที่แบบเหมือนความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ แต่ทีนี้เราถามถึงคนเก่าไงคะ มันก็เลยจะกลายเป็นว่าเหมือนเรากับเขากลับมาเริ่มจีบจีบกันใหม่ในตอนแรก ซึ่งก็จะยังคงมีความเป็นอิสระต่อกัน ที่อยากคุยก็คุยนะคะ อยากหายก็หายนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดที่จะ take action นับจากนี้นะคะ ขอดูซิว่า ตัวเขานะคะ Take action เข้ามาครั้งนี้ ขอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะ ในปีนี้มันจะไปในทิศทางใด ขอดูระยะปีนี้ก่อนนะ ดูเหมือนว่าตัวคุณน่ะจะกังวลมากๆเลยนะคะ คือด้วยความที่ เขาอะเข้ามา เขาก็อาจจะยังไม่ได้มาชัดเจนน่ะ มันเหมือนกลับมานับหนึ่งใหม่ เริ่มต้นใหม่ ความรักครั้งใหม่กับคนเดิม ก็คือย้อนกลับไป step ตั้งแต่สมัยที่พวกคุณทำความรู้จักกันนะคะ เริ่ม เริ่มพูดคุยกัน เริ่มจีบกันน่ะ ซึ่งตอนตรงนั้นน่ะ มันก็คือยังไม่ได้มีสถานะ ถูกไหมคะ และตัวเขาอ่ะก็จะยังคงมีอิสระในการที่แบบอยากจะมาคุยก็มา อยากจะหายก็หาย สามารถที่จะแบบเหมือนทำอะไรได้ตามใจเขาเอง มันก็เลยจะทำให้คุณอ่ะเกิดความกังวลนะคะ คือตัวเขาอ่ะยัง ยังไม่พร้อมที่จะคาดหวังหรือชัดเจน แต่ตัวคุณน่ะนะคะ มีความคาดหวัง มีความชัดเจน ออกแนวแบบว่า เออ ฉันน่ะก็เป็นคนที่มีดีนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าจะเข้ามาแล้วแบบมาแล้วเล่นๆ มามาไปไป มามาหายหาย ยังไม่ชัดเจนน่ะ ความอีโก้ ความทิฐิของเราอ่ะ เราก็คงจะยอมไม่ได้ ทีเนี้ยเราก็เลยจะออกแนวแบบว่าจริงจังอะ ซีเรียส คิดมากนะคะ โดยรวมแล้วสิ่งที่เห็นก็คือ ถ้าความสัมพันธ์มันจะมีปัญหา มันจะเกิดจากในความรู้สึกของเราเองมากกว่าที่เราไปคาดหวังแล้วก็ไปจริงจัง แต่พอความสัมพันธ์มันดำเนินไปแบบเรื่อยๆ นิ่งๆ ไม่มีความชัดเจน แล้วเราก็เหมือนไปกังวลไปเครียดเอง เพราะฉะนั้นระมัดระวังในความจริงจัง ในความคาดหวัง ในความทิฏฐิอีโก้ของเรา จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีประเด็นมีปัญหากันได้นะคะ ขอดูซิว่าแล้วในความรู้สึกของเขานะคะ เขาคิดบ้างไหมว่าถ้าคุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้ในอนาคตจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา คิดนะ อัศวินเหรียญ แต่ว่าคิดแบบค่อยเป็นค่อยไปอะนะคะ ไม่ใจร้อน เขาเอาเหรียญไว้ในแขนน่ะ คือค่อนข้างที่จะหวงแหนน่ะ มันเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเปิดใจให้ใครง่ายๆอ่ะ มันคงไม่ได้หรอก มันต้องค่อยๆดูกันไปนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ แล้วก็ในความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกว่า ชีวิตของคนเราอ่ะ มันไม่ได้มีโฟกัสเรื่องเดียว มันไม่ได้มีแค่เรื่องความรักนะคะ ทุกคนย่อมมีทางเลือกที่สอง หรือยังมีสิ่งที่สองที่ทุกคนสนใจ บางคนเขาก็คือข้อแรกเลย เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ทุ่มเทให้กับความรักทั้งหมด เขายังมีบางส่วนที่เขาก็ไปทุ่มเทให้กับ เอ่อ ในเรื่องอื่นๆที่เขาสนใจ อย่างบางคนโฟกัสเรื่องงาน เรื่องการเงินนะคะ การเรียนการศึกษา หรือบางคนชอบการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ชอบไปเดินทาง ชอบไปท่องเที่ยวนะคะ เขาจึงต้องมีการ balance ความสนใจของเขาไปที่เรื่องอื่นด้วย อันนี้ประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สอง เขาไม่รีบร้อนที่จะชัดเจน เพราะเขาคิดว่า ในระยะยาวเราไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์มันจะไปกันได้ดีไหม เพราะฉะนั้นเขามองว่าเขาไม่ควรที่จะรีบร้อนที่จะปิดโอกาสตัวเองนะ หรือพูดตรงๆก็คือเขาก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้อะนะ ให้เขาได้มีตัวเลือกให้มีทางเลือกมาเปรียบเทียบ นะคะ แล้วก็ไพ่ใบต่อมา The Fool ไพ่ใบนี้เขายังรักอิสระ นะคะ ดังนั้นอะ โดยรวมอะไพ่จะสื่อว่าคนคนนี้นะคะ แนวโน้มของเขาคือเขาจะมีการ take action เข้าหาคุณ มีการติดต่อกลับมา มาพูดคุย แล้วก็จะกลับไปสู่ในจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ของการทำความรู้จัก แต่การพัฒนาความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะไปในแบบช้าๆ ไม่รีบนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบ ถ้ายังไม่ชัวร์ก็ไม่พร้อมที่จะชัดเจน แล้วก็เขายังรู้สึกว่าคนเราควรจะมีโอกาสที่จะเปิด เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เปรียบเทียบ เผื่อไปวันข้างหน้าเขาไปเจออะไรที่ดีกว่า แต่ใดๆอะหมอมองว่าที่เขายังไม่ชัดเจนอะมันคือตัวเขานั่นแหละที่ยังรักอิสระอยู่ ยังไม่พร้อมรับการผูกมัดใดๆนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขายังอยากที่จะชิลๆตามอารมณ์อยากคุยก็คุยอยากหายก็หาย แล้วก็เขารู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรที่เขาต้องไปทำอะที่มันรู้สึกสนุกและน่าสนใจอะนะคะ อืม ออกแนวแบบเหมือนคนที่ขี้เบื่อ รักง่ายหน่ายเร็ว รักสนุกชิลๆ ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใคร คนที่เป็นแฟนที่ดีมันก็ต้องเป็นอัศวินเหรียญนะเนาะ แต่ทุกวันนี้เขายังเป็น The Fool อยู่เลย ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังหรือดูแลใครนะคะ มาดูซิ อ่ะ เราควรจะให้โอกาสเขาดีไหม ถ้าเขาทักมา เรารักเขาอะ สองถ้วย แล้วก็ไพ่ใบต่อมาไพ่ The Lover นะคะ ขอเซ็นเซอร์หน่อย แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วย โอเค เชื่อไหมคะว่าจริงๆอะ ต่อให้คำแนะนำจากไพ่จะบอกคุณว่าอย่าปิดโอกาสตัวเอง แต่ด้วยความที่คุณน่ะก็ยังรักเขา และเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เขาจะมีวิธีทำให้คุณใจอ่อนเปิดใจ แต่เอาเป็นว่าตามที่บอกแหละว่าในเมื่อใจคุณน่ะก็ยังอยู่ที่เขา แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบรู้ใจคุณน่ะ เขาจะหาทางทำให้คุณเปิดใจได้ เพราะฉะนั้นก็โอเคคุณก็คุย เปิดใจให้เขาได้ แต่ไพ่เจ็ดถ้วย คุณจะต้องไม่ปิดโอกาสตัวเอง คุณจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ ไว้ให้ตัวเองเสมอ อย่าเพิ่งไปปักหมุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้คิดซะว่านี่คือการได้ลองกลับมาเรียนรู้ทำความรู้จัก และคุณก็จะต้องมีทางเลือกให้กับตัวเองเสมอ เพราะไพ่เจ็ดถ้วยอะในความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังจับต้องไม่ได้นะคะ ต่อให้เขาจะทักมาจริงมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของการคุยตามอารมณ์มามาหายหายแต่ยังไม่มีความคาดหวังให้คุณ หรือยังไม่มีแผนที่มั่นคงให้คุณนะคะ อืม ท้ายที่สุดแล้วอ่ะพอวันหนึ่งอ่ะมันจะถึงจุดที่คุณรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะว่าคุณคาดหวังไว้เยอะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณอาจจะคาดหวังไว้ให้เขาอ่ะให้คุณเต็มสิบ แต่สิ่งที่เขาให้คุณเขาอาจจะให้คุณมาแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะในความสัมพันธ์นี้มันก็ถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณอาจจะคิดได้เอง แล้วคุณอาจที่จะเหมือนค่อยๆถอยห่างออกไปจากเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คุยได้ค่ะ คุยแบบสบายๆ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ